สวัสดีค่ะ วาค่ะ อภิญญาดวงแก้ว ปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ เรียนอยู่ที่ประเทศมาเลมาเลและที่วายืนอยู่นี้ก็คือสวนสาธารณะของปีนังที่ใหญ่ที่สุดค่ะ มาไลฟ์มาสไตล์ของวาก็คงจะรู้นะคะ คงจะเป็นธรรมชาติ และวันนี้วาก็จะพาเพื่อนๆมาจ็อกกิ้ง ก็ไม่ใช่ วันนี้จะมาดูสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นที่สวยมาก ไม่ใช่วาอีกแล้ว มันอยู่ข้างๆนี้เองค่ะ เดี๋ยววาจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ไปตามมาเลย เห็นไหม สวัสดีค่ะ เห็นบรรยากาศข้างในแล้วหรือยังคะ ที่วาบอกว่าเป็นสวนดอกไม้นี่นะคะ จะเป็นที่นิยมในการ คู่รักมาถ่ายรูปกันที่นี่ค่ะ แล้ววาก็จะพาเพื่อนๆมาดูรอบๆกันนะคะ มาดูค่ะ ข้างหลังวาเขารักกันรักกัน ดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะมีการแอบถ่ายรูปคู่รักกันอยู่น่ารักอ่ะ เราอยากมีสักคู่ใช่ไหม ดอกไม้เป็นไงคะ ในบ้านเราก็มีนะคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ เป็นไงคะ ดอกไม้ สวยงามไหมคะ ว่ากับดอกไม้แน่นอนก็ต้องดอกไม้สิคะ เราไปดูทางนู้นไหมคะ ทางนู้นนะคะ ก็จะมีดอกเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีตรงข้างหน้านะคะ แต่ว่าบังเอิญเขาถ่ายคู่รักกันอยู่ เราคงจะไปไม่ค่อยได้อะค่ะ หรือเปล่าคะ แล้วเดี๋ยววาจะพาเพื่อนๆไปดูฝั่งตรงนู้นนะคะ ตามมา เป็นไงบ้างคะกับธรรมชาติที่วาแนะนำคงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ งั้นวาก็ขอลาก่อนละกัน บ๊ายบาย